สวัสดีครับพี่ตาครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับพี่ตาจากสถาบัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Greenwich นะครับได้มีโอกาสมาพบคุยกับเจ้าหน้าที่ของทาง The Best วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของการศึกษาพร้อมทั้งข้อมูลการเรียนของสถาบัน
ได้
Greenwich ว่ามีอะไรบ้างครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะขอพี่ตาแนะนำตัวให้น้องๆนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นใครทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆค่ะพี่ตะนะคะกนกวรรณถาวรพันธ์ค่ะพี่ตะเป็นเจ้าหน้าที่ recruitment นะคะของสถาบัน Greenwich English College ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะจะมีอยู่สามเมืองนะคะมีที่ซิดนีย์เมลเบิร์นแล้วก็บริสเบนค่ะ
ครับผมอ่าก็น้องๆที่ หลายคนเลยว่าตอนนี้ Greenwich ก็ถือว่าเป็นสถาบันอันดับต้นๆของประเทศออสเตรเลียแล้วที่น้องๆอยากจะเรียนภาษาอังกฤษจริงๆนะฮะเพราะว่าของ
ขอบ
The Best เนี่ยจะมีข้อมูลที่น้องๆมาถามกันตลอดเลยนะครับตอนนี้ก็อย่างที่พี่ตั๊กบอกว่าก็มีข่าวดีอยู่แล้วว่าตอนนี้มี
ขอบคุณค่ะ
campus เปิดใหม่น้องๆหลายคนนะก็จะรู้อยู่แล้วว่าของซิดนีย์นะครับเมลเบิร์นก็มีอยู่เดี๋ยว
ใช่
ให้พี่ตั๊กลองอัปเดตนิดหนึ่งว่าตอนนี้ของ campus เปิดใหม่เนี่ยเปิดที่ไหนแล้วก็มีหลักสูตรอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะ อย่างที่ พี่อาร์ตบอกนะคะว่า Greenwich เองเนี่ยน้องๆหลายคนนะคะน่าจะรู้จักอยู่แล้วว่าเราเป็นสถาบันภาษานะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเรามีเป็นเขาเรียกเป็นสายวิชาชีพนะคะคือ vocational course ด้วยนะคะแล้วก็น้องๆจะรู้อยู่แล้วว่าโรงเรียนเราเนี่ยหลักๆก่อนหน้านี้จะมีที่ซิดนีย์แล้วก็เมลเบิร์นนะคะข่าวดีค่ะนะคะตั้งแต่กรกฎาไปนะคะประมาณวันที่สิบสามกรกฎาคมตัวเลข
ครับผม
ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสิบสามกรกฎาคมไปแล้วนะคะน้องๆสามารถไปเริ่มเรียนที่บริสเบนได้นะคะเราจะมีเปิดที่บริสเบนเราจะมีทั้งคอร์สภาษาแล้วก็สายวิชาชีพด้วยนะคะคุณอาร์ตมีมีเหมือนเหมือนกับที่ซิดนีย์แล้วก็เมลเบิร์นเลย
อ่าครับผม ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนตอนนี้นะคะเบื่อซิดนีย์เมลเบิร์นละนะคะอยากได้เมืองที่คนไทยไม่เยอะมากนะคะโรงเรียนต้องต้องขออนุญาตบอกคุณอาร์ตเลยว่าด้วยเรา
ครับผม
campus เพิ่งเปิดนะคะแล้วก็คนไทยไม่เยอะนะคะเพราะงั้นน้องๆไปก็อาจจะเจอคนไทยไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำบริสเบนนะคะบริสเบนเป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองหนึ่งนะคะอากาศจะอุ่นๆหน่อยนะคะค่าครองชีพไม่สูงงานหาไม่ยากค่ะน้องๆอาจจะมองว่าบริสเบนงานหายากเนาะแต่จริงๆแล้วตอนนี้หาหาง่ายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเป็นอีก
ครับ อืม ครับผม ครับ อืม ครับ
location หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของรายละเอียดของหลักสูตรบอกว่าอะไรที่น่าสนใจยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยอยากให้เอ่อพี่ตะเนี่ยคุยถึง
อือฮึค่ะ
Greenwich นิดหนึ่งนะครับว่าเอ่อมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างสถาบันเป็นอะไรยังไงมีความพร้อมนะครับน้องๆหลายคนเนี่ยอาอาจจะเพิ่งมาเจอเราอาจจะอยากรู้
ค่ะ
Greenwich เนี่ยมีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างนะครับ
ได้ค่ะค่ะน้องๆค่ะอย่างที่น้องๆทราบว่า Greenwich เองเนี่ยเรามีสาม location เนาะเมื่อกี้ที่บอกไปคือซิดนีย์เมลเบิร์นบริสเบนกำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นๆเลยเนี่ยนะคะทั้งสาม location ของเราเนี่ยเราอยู่กลางใจเมืองนะคะเราอยู่กลางใจเมือง
ครับ
หลักเลยไม่ว่าจะเป็นในตัวซิดนีย์เองอย่างซิดนีย์เนี่ยเราจะมีสอง location นะคะคุณอาร์ตเราจะมีที่ Pitt Street กับ Mary Street นะคะ
อืมครับ
แล้วก็ที่เมลเบิร์นเราจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟ Southern Cross Station นะคะเป็น
ครับ
location กลางใจเมืองเลยบริสเบนเราก็อยู่กลางใจเมืองเหมือนกันนะคะนี่คือจุดเด่นๆเลยน้องๆมาที่โรงเรียนเนี่ยเดินทางสะดวกนะคะจุดเด่นอีกนะคะ Greenwich จะเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะที่น้องๆไปเรียนกับเราแล้วเนี่ยนะคะการเรียนภาษาราคาจะเท่ากันทุกคอร์ส
ครับ
อย่างที่น้องๆจะทราบนะคะน้องๆส่วนใหญ่ก็จะไปเรียน General English นะคะจริงๆแล้วที่ Greenwich เนี่ยนอกจากคอร์ส General English นะคะเรายังมี
อืม
Cambridge นะคะ Cambridge Course นะคะเรายังมี ไอ เอลส์ นะคะเรามีคอร์ส Pronunciation นะคะเรามีคอร์สที่เรียกว่า English for Specific Purpose ค่ะคุณอาร์ตสำหรับน้องๆหลายคนที่ภาษาอังกฤษอยู่ในระดับที่ใช้ได้ละนะคะอยากจะเรียนอะไรที่มากกว่า General English นะคะเราก็จะมี English for Vocational Study ตัวเนี้ย
ครับ
จะเป็นเหมือนคอร์สที่เป็นตัว Pathway นะคะสำหรับน้องๆหลายคนที่สนใจจะไปเรียนต่อ Greenwich Management College ที่เป็นสายวิชาชีพนะคะไม่จำเป็นต้องกลับไปสอบ ไอ เอลส์ สามารถใช้คะแนนที่จบจาก Greenwich นะคะคอร์สเลเวลภาษาที่เทียบเท่า ห้าจุดห้า
อืมครับ
นะคะเอาไปเข้าได้เลยโดยที่น้องไม่ต้องไปเสียเวลาสอบ ไอ เอลส์ อย่างที่พี่ตาบอกไปตั้งแต่ที่แรกว่าเรามีหลากหลายคอร์สไม่ว่าจะเป็น
ครับ
General English Cambridge ไอ เอลส์ นะคะหรือ English for Vocational Study น้องๆไปเรียนกับเราราคาเท่ากันทุกคอร์ส
อืม
นะคะราคาเท่ากันทุกคอร์สเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างง่ายๆนะคะน้องๆมีนักเรียนเนี่ยไปเรียนสามสิบหกสัปดาห์ยกตัวอย่างนะคะเกิดยังไม่รู้ว่าจะไปเรียนอะไรดีแต่ลงไปก่อนสามสิบหกสัปดาห์
ครับ
General English ไปถึงที่นู่นน้องมีการสอบวัดระดับนะคะเพราะ Greenwich เรามีคอร์ส General English เนี่ยเราเปิดคอร์สทุกๆวันจันทร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็ไปสอบ
ครับ
placement test ถูกไหมคะสอบเสร็จแล้วนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่ Greenwich น้องๆทราบไหมคะว่าคืออะไรเราจะมีการสอบวัดระดับทุกๆวันทุกๆสัปดาห์
อืมครับผม
นะคะคือวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสช่วงเช้านะคะเก้าโมงประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงครึ่งนะคะเราจะมีการสอบวัดระดับเพื่อดูว่าระดับภาษาอังกฤษของน้องแต่ละอาทิตย์เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากน้องเนี่ยรู้ระดับภาษาอังกฤษของตัวเองแต่ละสัปดาห์นะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ย้ายระดับนะคะบางคนอาจจะได้คุยกับอาจารย์นะคะมีการคุยอนาคตของตัวเองว่าอาจารย์ขาหนูมีแผนว่าอยากจะเรียน ไอ เอล ส์ ยกตัวอย่างภาษาอังกฤษตอนเนี้ยย้ายไป ไอ เอล ได้หรือยังถ้าอาจารย์บอกโอเคภาษาอังกฤษอยู่ที่ Upper Intermediate ละนะคะน้องสามารถย้ายได้
อืม
ไอ เอล เราเปิดคอร์สทุกๆวันจันทร์น้องก็สามารถที่จะย้ายไปเรียน ไอ เอล ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแต่บางคอร์สยกตัวอย่างเช่น Cambridge นะคะ Greenwich เราจะเป็นหนึ่งในไม่กี่โรงเรียนในออสเตรเลียนะคะที่เป็น Cambridge Provider ที่ใหญ่ที่สุดนะคะเรากล้าบอกคำนี้เพราะอะไรเรามี Cambridge หลากหลายเลเวลนะคะตั้งแต่ Cambridge เค อี ที นะคะ พี อี ที เอฟ ซี อี ซี เอ อี นะคะเรามีหลากหลายเลเวลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆไปบางคนอาจจะเริ่มจาก General English อย่างที่พี่ตาบอกทีแรกเนาะนะคะเรียนไปสักระยะหนึ่งมีการสอบ test เริ่มคุยกับอาจารย์ว่าอยากเรียนคอร์สอะไรที่มากกว่า General English อยากเรียนอะไรที่ทำให้ทุกๆ skill ของเราเช่นการฟังการพูดการอ่านพัฒนาขึ้น Cambridge เป็นอีกคอร์สหนึ่งนะคะที่พี่แนะนำนะคะเพราะงั้นเนี่ยน้องที่เลเวลไม่ได้สูงมากก็สามารถเริ่ม
ครับ
Cambridge ได้นะคะ Cambridge แต่ละคอร์สนะคะใช้เวลาเรียนประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์นะคะถามว่า ฉันสามารถเข้าไปเรียน Cambridge เลยได้ไหมถ้าน้องๆคนไหนสนใจจะเรียน Cambridge เรียน ไอ เอล นะพี่แนะนำให้สอบ placement test นะคะเพื่อดูว่าระดับภาษาอังกฤษของน้องสามารถเรียนได้ไหมจุดหนึ่งนะคะในส่วนของ
ครับ
Cambridge เราไม่ได้เปิดทุกวันจันทร์นะคะเราจะมีเป็นตารางตารางซึ่งน้องๆสามารถมาคุยข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกับทาง The Best ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือคอร์สของเราที่มีนะคะแล้วก็อื่นๆนะคะเราจะมีอย่าง
ครับผม
Cambridge เองนะคะหรือ ไอ เอล เองเนี่ยนะคะทุกๆวันศุกร์นะคะเราจะมีเขาเรียกเป็น practice test หรือ mock test ให้น้องๆได้ลองสอบนะคะ
ครับ
น้องๆถ้าเรียนคอร์ส Cambridge คอร์ส ไอ เอล สามารถที่จะ ลองสามารถที่จะเรียนแล้วก็สอบตรงนี้ได้ทุกๆวันศุกร์นะคะอยู่ในตารางเรียนอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญของคุณอาร์ต Greenwich เรามีสองเวลาให้น้องเลือกคือ Day Class กับ Evening Class Day Class จะเริ่มเรียน
ครับ
เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม Evening Class จะเริ่มเรียน สี่โมงครึ่งจนถึงสามทุ่มคำถามที่ชอบเจอพี่อย่างเงี้ยหนูจะลงอะไรก็ได้ใช่ไหมน้องต้องลงอะไรตัวใดตัวหนึ่งถ้าเลือก
ครับ
Day ก็คือเรียน Day ไปตลอด Evening ก็เรียนลง Evening ราคาสองคลาสมันไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ถามว่าย้ายได้ไหมน้องไปทำย้ายที่นู่นได้ถ้าอยากเรียน Evening Class แต่ Evening Class ราคาถูกกว่าเราก็จะไม่ได้คืนเงินให้แค่นั้นเองแต่น้องสามารถไปย้ายไปอะไรได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรามีให้สำหรับน้องๆนะคะแล้วก็เราก็จะมี
อืม ครับ
Activity นะคะมี Excursion มีอะไรต่างๆนะคะเสริมให้กับน้องๆตลอดนะคะเพราะนักเรียนสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนเพื่อหาเพื่อนได้นะคะค่ะ
อืม ครับ อืมครับ ก็เอ่อที่พี่ตาคุยมานะฮะก็คือ Greenwich เนี่ยมีหลักสูตรให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เรื่อง
ใช่นะคะ
flexible เรื่องของเวลาเรื่องของอะไรต่างๆเหมือนกันอีกทั้งเรื่องของราคาแต่ละเมืองเนี่ยเอ่อเป็นราคาที่แบบเป็นราคาเดียวกันอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ซิดนีย์กับเมลเบิร์นราคาเดียวกัน
ครับผม
นะคะแต่บริสเบนราคาจะถูกกว่านิดนึงนะคะอาจจะแค่ห้าเหรียญนะคะค่ะ
ครับผม อืมโอเคครับก็ก็ถือว่าน่าสนใจเลยน้องๆที่เอ่อยังเอ่อมองว่าตัวเองจะไปเรียนอะไรก่อนเนี่ยอาจจะลงเรียนที่ระยะยาวไปก่อนพอไปถึงเรียนจริงๆเนี่ยอาจอยากจะมีการบอกว่าเอ่อเรียนอะไรที่เป็น
นะคะค่ะ ค่ะ อ่า
specific เป็นพิเศษอะไรนี้ครับก็สามารถที่จะมีการเปลี่ยนได้ไม่ได้มีปัญหา
อ่า ค่ะค่ะ ใช่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเคยเจอนักเรียนเข้ามาอยากจะเรียน
ครับ
ไอ เอล ที เอล เอส ใช่ไหมเจอไหมนะคะบางคนมาเนี่ยด้วย
ครับ
ไอ เอล ที เอล แต่เราไม่รู้ว่าระดับภาษาอังกฤษของน้องเป็นยังไงบางคนคือแบบฉันรู้อย่างเดียวคือฉันจะเรียน
อืม
ไอ เอล ที เอล เนาะพี่ว่าน้องๆหลายคนในที่นี้ก็สนใจบางคนคือที่ที่จากประสบการณ์ที่เจอนะคะน้องบางคนแบบอยากจะกลับมาสอบเอ่อ ไอ เอล ที เอล ที่เมืองไทยหรือเรียนภาษาแล้วจะกลับมาทำงานแต่ก็อยากจะสอบ ไอ เอล ที เอล
ครับ
ในกรณีอย่างเงี้ยนะคะเราไม่รู้เลเวลสามารถที่น้องสอบ placement test internal test ได้นะคะเพื่อจะดูว่าระดับภาษาอังกฤษของน้องเป็นยังไง
ครับ อืม
แล้วถ้ายังไม่ถึงเราจะได้วางแผนช่วยน้องได้ว่าน้องควรจะเรียน step เป็นแบบไหนนะคะจ้ะ
ครับผม ก็มีน้องๆหลายคนที่เขาถามมาอยู่แล้วว่าในเมือง
อืม
Greenwich เนี่ยมีหลาย campus หลายเมืองเนี่ยถ้าบอกว่าเออในช่วงแรกอยากจะเรียนที่ซิดนีย์และย้ายไปเรียนต่างเมืองเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ครับพี่ตา
อืม อืม ได้ได้นะคะไม่มีปัญหาเลยตอนนี้น้องๆหลายคนทำอย่างนั้นเยอะอันนี้อันนี้จากจากช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะคะเอายกตัวอย่างยกตัวอย่างเนี่ยน้องคนหนึ่งที่พี่รู้จักเนาะลงซิดนีย์ไปสามสิบสัปดาห์นะคะทีนี้เรียนไปประมาณห้าเดือนปรากฏว่าอยากจะย้ายไปเป็นเมลเบิร์นนะคะทำย้ายได้แต่อาจจะมีค่าย้าย
อืมครับ ครับ ครับผม
campus ถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะประมาณสิบเหรียญแต่แจ้งเราล่วงหน้านิดนึงนะคะไม่ใช่แบบอาทิตย์หน้าจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอขอเวลาในการที่เราจะได้แจ้งไปทางทางนู้นด้วยนะคะว่าจะมีนักเรียนทำย้ายไปหรืออะไรอย่างนี้นะคะไปติดต่อ
ครับผม อืมครับ ครับผม อ่า
Student Service ได้ที่
ครับผม
Greenwich ทั้งที่ซิดนีย์และเมลเบิร์นเรามี staff ไทยนะคะพูดภาษาไทยได้เนาะพูดภาษาไทยกับน้องๆได้เผื่อน้องๆไปในช่วงแรกอาจจะยังภาษาอังกฤษอาจจะยังเคอะเขินเนาะอาจจะยังไม่เก่งก็ไปคุยกับพี่เจ้าหน้าที่คนไทยได้นะคะค่ะ
ครับ ครับก็ถือว่ามีเจ้าที่คนไทยนะน้องๆที่เดินทางไปก็ไม่ต้องกังวลเลยพี่ตาก็ดูแลในส่วนของเมืองไทยอยู่ละไปก็ยังเจอเจ้าที่คนไทยอยู่ทางโน้นนะฮะโอเค
อืม ค่ะ พี่ตาก็ดูแลในส่วนตรงนี้ให้ เจอเจ้าหน้าที่คนไทยใช่ เสริมคุณอาร์ตนิดนึงนะคะเมื่อกี้ไหนๆก็ถามเรื่องย้าย campus อย่างที่พี่บอกตอนนี้พี่เจอเยอะด้วยน้องๆหลายคนก็น่าจะทราบนะคะระยะนี้ซิดนีย์เมลเบิร์นก็คนไทยก็ค่อนข้างเยอะนะคะน้องหลายคนตอนนี้ทำอย่างนี้คุณอาร์ตพี่ตาเห็นคือ
ครับ
ลงเรียนเนี่ยลงบริสเบนไปก่อน
ครับ
ยี่สิบ สัปดาห์ แล้วก็เขาก็ในใน Booking เนาะแล้วเขาก็ทำลงใบสมัครเมลเบิร์นไปอีกประมาณ
ครับ
ยี่สิบ สัปดาห์ หรือ สิบห้า สัปดาห์อะไรก็ตาม คือถ้าทำอย่างนี้คุณไม่ต้องเสียค่าย้าย campus นึกออกไหมก็ทำไปทีเดียวจากจากเมืองไทยไปเลยก็ได้นะคะค่ะ
ครับ ครับ จริงๆก็ดีนะฮะอยู่หลายเมืองเลยก็จะได้ประสบการณ์ท่องเที่ยวได้อะไรด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่ ได้แบบคือได้รู้ว่าเมืองนี้ฉันชอบไหมแล้วเมืองเมลเบิร์นเป็นยังไงเรารู้จักเพื่อนแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยเมืองไหนเป็นยังไงมันก็เหมือนคุณอาร์ตว่าเราได้เที่ยวแต่ละเมืองด้วยนะคะค่ะ
นะฮะ ครับ อืมครับ อืม ก็ถือว่าเป็นเป็นเอ่ออีกอ่าช่องทางหนึ่งนะฮะที่บอกว่าเออน้องๆก็สามารถที่จะลงเรียนได้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
นะฮะก็โอเคก็มีหลักสูตรหนึ่งเมื่อกี้พี่ต้าบอกว่าของ Greenwich เนี่ยมีวิชาชีพด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้าลองแนะนำน้องๆแล้วกันว่ามีหลักสูตรอะไรน่าสนใจเปิดเรียนอะไรยังไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะ อย่างที่พี่ตาเรียนบอกน้องๆไปแต่ตอนต้นนะคะว่า Greenwich เนี่ยนะคะนอกจากเรามีเป็นโรงเรียนภาษาแล้วนะคะเรายังมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสายวิชาชีพ ชื่อว่า Greenwich Management College นะคะ Greenwich Management College เนี่ยจะเป็นโรงเรียนสายวิชาชีพนะคะที่มีคอร์สหลากหลายตั้งแต่ business นะคะ marketing communication นะคะ Diploma of Business Diploma of Business Digital Transformation Project Management Leadership Management นะคะ อันนี้คือคอร์สหลักๆที่เรามี แต่เราจะมีหลากหลายเลเวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Certificate สอง
อืม
Certificate สองสำหรับน้องๆที่ต้องการเรียนระยะเวลาสั้นๆ แค่ หก เดือนนะคะ หรือ Certificate สี่ Diploma Advanced Diploma นะคะ เรามีคอร์สหลากหลายให้น้องๆเลือก Requirement ก็จะแตกต่างกันนะคะ อย่างตัว Cert สอง Requirement ไอ เอล ก็จะประมาณ สี่จุดห้า นะคะหรือถ้าน้องสามารถเรียนศูนย์ภาษาคือเรียนที่
อืมครับ
Greenwich English College จบเลเวลไหนก็ได้ใน Greenwich Level เทียบเท่า สี่จุดห้า น้องๆก็เข้ามาเรียนได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาสอบ ไอ เอล แต่ Certificate สี่ หรือ Diploma Advanced Diploma ไอ เอล ห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นน้องๆที่เรียนอยู่ที่ Greenwich English College ก็คือต้องจบเลเวลที่เทียบเท่า ห้าจุดห้านะคะ
ครับ
เอามาเข้าได้เหมือนกันนะคะค่ะ
ครับก็พี่ตั๊กเมื่อกี้ก็อธิบายเรื่องของเกณฑ์การรับเข้านะฮะ
ค่ะ
น้องๆที่บอกว่าวางแผนอยากจะมาเรียนต่อวิชาชีพแต่น้องคนไหนเนี่ยที่ยังงงๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวสอบถามทางกับ
ค่ะ
The Best ได้เดี๋ยวพี่อธิบายเพิ่มเติมให้ในส่วนนั้นนะครับโอเคก็เป็นส่วนถ้าถ้าน้องๆเขาสนใจแล้วเนี่ยพี่ตั้งแนะนำน้องว่าควรจะวางแผนเดินทางช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ
ได้ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม จริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้ดาถามว่าเรื่องวีซ่าก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่น้องๆควรจะต้องติดต่อกับพี่ๆ
ครับผม
The Best นะคะเพราะอะไรตอนนี้วีซ่าเท่าที่พี่ทราบใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะถามว่าเดินทางช่วงไหนขึ้นอยู่กับระยะเวลาวีซ่านะคะระยะเวลาการจัดการกับโรงเรียนด้วยอันนี้อันนี้พูดตรงๆนะคะโรงเรียนก็พยายามออกใบตอบรับอะไรต่างๆ process ให้เร็วที่สุดแต่ด้วยด้วยสถานการณ์ต้องเรียนน้องๆให้ทราบว่าณตอนนี้มันก็จะมีนักเรียนหลากหลายประเทศด้วยไม่ใช่มีแต่นักเรียนไทยเพราะฉะนั้นระยะเวลารอเรื่องของใบตอบรับนะคะเรือ
ครับ ครับ
ซี โอ อี ในการเรื่องวีซ่าอาจจะช้านิดนึงเพราะฉะนั้นถามว่า
อืมครับ
อย่างคอร์ส General English ที่พี่ตาบอกทีแรกมันเปิดทุกๆวันจันทร์น้องเริ่มจันทร์ไหนก็ได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงน้องๆต้องติดต่อประสานงานกับพี่ๆ The Best ว่าควรจะเริ่มทำ process ช่วงไหนดีนะคะ
ครับ
ถึงจะไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่กระชั้นชิดจนเกินไป เพราะว่าอันนี้สิ่งเป็นสิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในฐานะเจ้าหน้าที่โรงเรียนอยากจะแนะนำน้องๆว่าให้เชื่อให้เชื่อพี่ๆเขาเถอะนะคะแล้วน้องก็จะไม่เสียเวลาในการที่
ครับ
วีซ่ายังไม่ออกต้องเลื่อนขอหนังสือใบตอบรับจากโรงเรียนใหม่ถูกไหมอันนี้จะเจอบ่อยมากๆจากประสบการณ์เจ้าหน้าที่โรงเรียนวันนี้มาคุยกับน้องๆอยากให้น้องๆเชื่อพี่ๆนะคะ
ครับ อืม
The Best ว่าเวลาไหนที่เหมาะสมทำงานแล้วทำได้กับแบบติดทำกับงานกับโรงเรียนด้วยตัวน้องด้วยเตรียมเอกสารด้วยจะได้
ครับ
run ได้ smooth พูดง่ายๆนะคะ
อืม
run ได้ smooth แล้วน้องๆก็จะไม่มาบอกเอ้ยทำไมมีเนี่ยเอกสารยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเชื่อเชื่อเชื่อพี่
ครับ
The Best เพราะว่าพี่เขามีประสบการณ์นะคะอันนี้จากประสบการณ์ของพี่เองด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ครับก็อย่างที่ที่พี่ตาฝากไว้ใช่ไหมฮะว่าตอนนี้คือระยะเวลาเอ่อ
ค่ะ ใช่
process วีซ่าค่อนข้างข้างที่จะนานน้องหลายคนบางทีก็ต้องอาศัยเวลาเผื่อที่วางแผนการเดินทางจองตั๋วเครื่องบินลาออกงานอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นน่ะควรมาติดต่อวางแผนแต่เนิ่นๆนะฮะ
ใช่ ค่ะใช่ อืม ใช่ ใช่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  ใช่ใช่คือคือจะพยายามบอกน้องๆที่รู้จักหรือที่เราเจอกันประจำบอกเสมอว่าคุยกับพี่เอเจนต์คุยกับพี่เองเนี่ยพี่ตอบไม่ได้หรอกนะคะว่าน้องควรจะดำเนินการเมื่อไหร่แต่คอร์สโรงเรียนเราเปิดทุกๆวันจันทร์นะคะ
ครับผม ครับ
คุยกับพี่เอเจนต์พี่พี่พี่ทาง The Best พี่เขาก็จะได้วางแผนให้กับน้องๆได้ว่าโอเควีซ่าระยะเวลาเท่านี้นะรอใบตอบรับเผื่อให้เขานิดนึงควรจะเดินทางเมื่อไหร่นะคะอันนี้ดีที่สุดนะคะติดต่อมาทางพี่ๆ The Best นะคะค่ะ
ผมโอเคนะครับก็จะมีอีกคำถามหนึ่งที่น้องๆที่ถามเข้ามาเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเรื่องของโปรโมชั่นนะครับอ่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะอย่างในส่วนของซิดนีย์แล้วก็เมลเบิร์นเองนะคะถ้าราคาผิดนิดหน่อยอาจจะต้องขอโทษน้องๆด้วยนะ
ครับผม
นะคะคือถ้าเป็นซิดนีย์เมลเบิร์นนะคะตอนนี้ถ้าน้องๆลง ยี่สิบสี่ week ขึ้นไปพี่ตา waive enrollment fee ให้นะคะอันนี้ไม่ต้องเสียนะคะเป็นค่าใบสมัครประมาณสองร้อยสามสิบถ้าพี่ตาไม่ผิดนะคะ
อืมครับ ครับ ครับผม
ค่าเรียนถ้าน้องลงเรียนน้อยกว่า ยี่สิบสี่ สัปดาห์จะอยู่ที่ week ละสองร้อยห้าสิบห้าเหรียญนะคะถ้าลง
ครับ
ยี่สิบสี่ week ขึ้นไปจะ สองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อสัปดาห์นะคะสำหรับที่ซิดนีย์และเมลเบิร์นแต่จะมีค่า
ครับ
material fee ด้วยนะคะน้องๆค่า material fee จะอยู่ที่ week ละประมาณ สิบ เหรียญนะคะอันนี้เราก็มีค่าประกันสุขภาพซึ่งอันนี้เปรียบเทียบทางพี่ๆ The Best ก็จะเป็นคนช่วยดูแลอยู่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นที่ซิดนีย์แล้วก็เมลเบิร์นนะคะในส่วนของบริสเบนนะคะในส่วนของบริสเบนเนี่ยจะเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะจะอยู่ที่
ครับผม
week ละสองร้อยสี่สิบห้าเหรียญต่อสัปดาห์ถ้าน้องลง ยี่สิบสี่ week ขึ้นไป
ครับผม
นะคะแล้วก็ลง ยี่สิบสี่ week พี่ตาก็จะ waive enrollment fee ให้ค่า material fee ก็เหมือนกันนะคะก็คือ week ละสิบเหรียญ
ครับ
นะคะแล้วก็ ฝากไปจนถึงน้องๆที่อาจจะมาคุยกับพี่ๆ The Best บอกว่าสนใจจะต่อคอร์สสายวิชาชีพทำได้ถูกไหมคะ
ครับ
น้องๆก็สามารถจะมาส่งใบสมัครนะคะ สามารถที่จะทำแพ็กเกจเนาะยาวๆได้นะคะ
ครับ
โดยที่อาจจะมัดจำเงินแค่บางส่วนนะคะ
อืม
เพื่อจะได้ใบตอบรับนะคะ แล้วใบ ซี โอ อี สำหรับในส่วนของคอร์สสายวิชาชีพด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะนะคะ
ก็ก็ถือว่าน้องๆที่เอ่อวางแผนดีๆถ้าเรียนนะฮะก็ได้ฟรีเรื่องของค่าสมัครด้วยนะครับแล้วก็ถ้าลงเรียนวิชาชีพเนี่ยก็เสียแค่ค่าอ่ามัดจำบางส่วนเท่านั้นนะฮะก็จะได้วีซ่ายาวเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ได้วีซ่ายาวเหมือนกันใช่ค่ะใช่
นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดก็ปรึกษาทีมอ่าพี่ๆ The Best อีกทีแล้วกันในส่วนนั้น
ใช่นะคะใช่ค่ะ
นะครับผมสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ที่เอ่อเราเราเราเอ่อจะคุยกับพี่ตะเนี่ยก็เอ่ออยากให้พี่ตะฝากถึงน้องๆที่วางแผนอยากจะไปเรียนต่อออสเตรเลียนะครับต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะช่วงนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับน้องๆตอนนี้ที่มีเริ่มคิดแล้วแหละนะคะว่าจะไปเรียนที่ออสเตรเลียสิ่งแรกที่ที่ที่ตอนนี้นะคะจากประสบการณ์ตัวเองเลยคือหนึ่งการวางแผนนะคะอยากให้ติดต่อมาทางพี่ๆ The Best นะคะวางแผนเรื่องของการส่งใบสมัครวางแผนเรื่องของการเตรียมตัวเดินทางว่าจะไปเริ่มเรียนเมื่อไหร่อันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าหลังจากที่น้องมีการคุยกับพี่ๆ The Best แล้วพี่ๆ The Best จะได้แนะนำเรื่องของการเตรียมตัวเอกสารในการยื่นวีซ่าอันนี้สำคัญนะคะอันนี้เออเพราะว่าพี่ๆเขาจะมีประสบการณ์นะคะแล้วเรื่องคอร์สเรียนของ Greenwich เองเนี่ยทางพี่ๆเขาจะรู้เลยว่าน้องๆควรจะทำยังไงเช่นยกตัวอย่างง่ายๆถูกไหมคุณอาร์ตน้องๆไปเรียนแต่ภาษาอย่างเดียวนะคะจะได้รู้ว่าอุ้ยถ้าไปแต่ภาษาอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องสอบ
ครับ
placement test ก็ได้ให้เสียเวลานะคะหรือน้องบางคนอาจจะอายุเยอะนะคะอาจจะมี
ครับผม
plan อยากจะไปต่อในส่วนของสายวิชาชีพนะคะเราควรจะทำยังไงพี่ๆ The Best จะได้แนะนำว่าถ้ามาเรียนที่ Greenwich ไม่มีผล ไอ เอล ไม่เป็นไรนะคะมาสอบ
ครับ
internal test ของเราได้เพื่อทาง Greenwich จะได้รู้ว่าเลเวลภาษาอังกฤษของน้องเนี่ยอยู่ระดับไหนนะคะเราจะได้มีการวางแผนเรื่องคอร์สเรียนของน้องได้ง่ายมากขึ้นนะคะทั้งหลายทั้งปวงพี่ๆ
ครับผม
The Best จะค่อนข้างมีประสบการณ์นะคะในเรื่องของคอร์สเรียนที่ Greenwich มากพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ตาอยากจะฝากให้น้องๆนะคะให้คุยกับพี่ๆทาง The Best นะคะวางแผนในการเริ่มเรียนวางแผนในการเตรียมตัววีซ่าวางแผนเรื่องของเอกสารอันนี้สำคัญมากๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าครับก็น้องๆที่สนใจยังไงก็ฝากสถาบัน Greenwich นะครับเป็นสถาบันหนึ่งในการเอ่อเป็นตัวเลือกที่วางแผนในการไปเรียนเอ่อต่อออสเตรเลียด้วยเช่นกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อยังไงวันนี้เอ่อของทีมงาน The Best ก็ขอบคุณพี่ตามากๆนะครับผมที่เข้ามาให้ความรู้ในวันนี้นะครับก็ยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม